สวัสดีค่ะ ช่อง JiffyJiffy Channel นะคะ ไม่ได้อัดคลิปมานานมากแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดผงกะหรี่นะคะ ปูผัดผงกะหรี่ปูไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา ปูไข่กัน อันนี้เตรียมที่จะทำปูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเชือก ก็คือปูไข่ อันนี้จิ๊บ ซื้อมาประมาณ2โลค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณ1โลนะคะ อันนี้คือทำการน็อกให้เขาตายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำปูกันนะคะ หาอุปกรณ์ก่อน นี่ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ ดู ไข่ ไข่ นี่นะคะนี่นะคะ ไข่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาด ปูเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไข่ปูมันปูทั้งหมดนะคะ ที่เราจะผัดผงกะหรี่ในวันนี้ นี่นะคะ วิธีการทำปูผัดผงกะหรี่ อันนี้เครื่องคุณแม่ตำเองนะคะ จะมีกระเทียม
ไข่กระเทียม
พริกไทย
ขมิ้น
ขมิ้นนะคะ
มิ้นชัน
อันนี้สูตรจันทบุรีนะคะ บวกบางพลีด้วย
เป็นคนบางพีนี่แหละ
นี่นะคะ
เป็นมาจากบางพี
ฝีมือคุณแม่นะคะ จิ๊บมีหน้าที่ทำปูค่ะ ไม่กล้าปรุง หอมเครื่อง หอม นี่เลยค่ะ แม่บอกว่าสูตรเด็ดนะคะ ต้องน้ำล้างครกค่ะ นี่ควันขโมงเลย หอม นะคะกำลังเดือดพุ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 ดเลยค่ะ
เหลืองเหลืองกับอันนั้น เขาบอกต้องปิดเหรอ
อ่าก็ปิดนั่นแหละ ปิดก็
เสียดอกนะเสียดอกไปจนถึงวันนู้นเลย
อ่า
จนกว่าจะ
คำนวณดอกอะค่ะ
ถ้าจะถึงเวลาพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ตัดยอดคืน
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ปูสุกนะคะเดี๋ยวคุณแม่เขาจะครอบ <laughs> คนไปหมดแล้วแม่ เจ็บจน นะคะเห็นควันไหมคะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะทั้งไข่ก็เข้มข้นนะคะผงกะหรี่ก็ แน่นมากทั้งเนื้อปูนะคะทั้งไข่ทั้งมันปูนะคะอยู่ในกระทะนี้นะคะ นี่นะคะซื้อปู